สมาคมช่างเหมาไฟฟ้าผนึก PEA เดินหน้าจัดสัมมนาครั้งใหญ่แห่งปี เทมกา Forum and Exhibition สองพันสิบสี่ พัทยา ประกาศจุดยืนใหม่ของผู้ประกอบการ ผู้ผลิตผู้รับเหมาในแวดวงวิศวกรรม เมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา PEA ร่วมกับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย จัดพิธีลงนามความร่วมมือและจัดสัมมนาครั้งยิ่งใหญ่แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าธุรกิจอุตสาหกรรมครั้งที่ สามสิบ ในธีม Green Technology for Sustainable Development เพื่อเผยแพร่กิจกรรมของ PEA โดยมีนายเดชา วิชิตพันธ์ รองผู้ว่า PEA ร่วมพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือและแถลงข่าวการจัดสัมมนาขึ้น ณ โรงแรม Golden Tulip Sovereign ซึ่งในปีนี้ได้มีการเตรียมจัดงานสัมมนาและงานแสดงสินค้าประจำปีในรูปแบบใหม่ โดยปรับเปลี่ยนชื่อจาก เทมกา Seminar มาเป็น เทมกา Forum ตามคอนเซปต์ของงานปีนี้ ภายใต้แนวความคิด Get Together for Harmonization in เอ อี ซี สองพันสิบห้า การสัมมนาที่เกิดขึ้นจึงเป็นจุดเปลี่ยน การทำงานเป็นแบบฟอรัม ในงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ โดยมีคุณนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่า PEA นายอนันต์กิติวิทยากุล นายกสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย และนายเลิศชัยภาชีรัตน์ ประธานจัดงานในครั้งนี้ นอกเหนือจากการสัมมนาและการแสดงสินค้าแล้ว ภายในงานยังมีการประชุม อภิปรายแสดงวิสัยทัศน์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเปิดเผย เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการเข้าสู่ เอ อี ซี
วัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบว่า งานช่างเหมา ที่พัทยาก็เป็นงานใหญ่ประจำปีของสมาคมช่างเหมาไฟฟ้า และเครื่องกลไกที่พัทยา กอบกับปีหน้านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ harmonization เรื่องของ เอ อี ซี เราก็เปลี่ยนรูปแบบ นิดหน่อยนะครับ มาเป็น Forum and Exhibition เพื่อให้สมาคมวิชาชีพที่เกี่ยวข้องได้มาพบปะพูดคุยกัน เพื่อเพราะว่า พอปีแรกที่เป็น เอ อี ซี แล้วเราก็อยากให้ ลักษณะของ งานของแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นให้มัน harmonize กับทาง เอ อี ซี ได้อย่างไรนะครับ นี่คือนี่คือหลักใหญ่ๆที่เราได้มีโอกาสเปลี่ยนชื่อเป็น Forum นะครับ รายละเอียดต่างๆ หรืออะไรยังไง เดี๋ยวจะให้คุณเลิศชัยเขาเป็นคนพูดต่อไป แต่ก่อนหน้านี้ก็จะอาจจะต้องให้ท่านรองพูดถึงวัตถุประสงค์ของทางการไฟฟ้าก่อนส่วนหนึ่งด้วยครับ เชิญเชิญครับท่านรองครับ
เอาวัตถุประสงค์นะครับก็คือว่า เป็นที่ทราบนะครับว่าปีนี้เราใช้ชื่อธีมงานว่า Green Technology for Sustainable Development นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นพัฒนาการของโลกปัจจุบันนะครับที่ว่า จะนำเอาการใช้พลังงานที่มาจาก Green Technology นะครับคือการผลิตที่ ใช้วัตถุดิบที่มาจาก คือไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลพูดง่ายๆนะครับ ใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้น เช่นแสงแดด ลมนะครับ แล้วก็รวมทั้งชีวภาพอื่นๆนะครับ และนอกจากนั้นก็คือ การผลิตเนี่ยมันจะต้องมี pollution น้อยนะครับ เช่นเราใช้พลังงานแสงแดดเนี่ย pollution ไม่มีเลยนะครับ เราใช้โซลาร์เซลล์ พลังงานลมภาคผลิต pollution ก็ไม่มีเลยนะครับ อันนี้คือเป็นที่มาของคำว่า Green Technology ส่วน Sustainable Development ก็คือว่าเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ คือว่ามันใช้ได้ตลอดใช่ไหมครับ ฟอสซิลเนี่ยก็คงที่ทราบอยู่แล้วว่าน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติก็มีวันที่จะหมดไปนะครับ ส่วนพลังงานแสงแดดพลังงานลมเนี่ยมันคงจะอยู่กับโลกตราบใดที่มีโลกอยู่ พลังงานตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็จะเป็นการ ใช้พลังงานที่ยั่งยืนนะครับกฟผ.เองโดยท่านผู้ว่าการนะครับ ท่านนำชัยเนี่ย ท่านก็ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เรามุ่งถึงการใช้ Green Technology คือทั้งในการผลิตและการใช้นะครับ มีสองอย่าง การผลิตอย่างเช่นว่าพลังงานลมหรือแสงอาทิตย์ ส่วนการใช้งานเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มัน ใช้ไฟน้อย เช่นการใช้หลอด แอล อี ดี เนี่ยนะครับ ซึ่งไฟฟ้าเป็นคนนำร่อง โดยอาคารของการไฟฟ้าเองที่สำนักงานใหญ่เนี่ยก็ได้นำร่องเอาหลอด แอล อี ดี มาใช้นะครับ ทั้งอาคารเลย และก็จะมีการขยายไปยังออฟฟิศหรือสำนักงานของการไฟฟ้าภูมิภาคต่างจังหวัดด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวแรก นอกจากนั้นนะครับ เราก็มีการทดลองทำ Charging Station นะครับคือทดลองที่จะเอา พลังงานไฟฟ้าเอ้ยพลังงานแสงแดดเนี่ย มาชาร์จรถยนต์นะครับ ตอนนี้ใช้การชาร์จรถ ที่นั่งรถนั่งไปก่อนนะครับ เป็นรถเก๋งประมาณ สามถึงสี่ คัน และอนาคตก็จะมีการเอารถ ส่งพนักงานรถบัสเนี่ยนะครับมาชาร์จใช้ไฟฟ้าวิ่งอีกนะครับ เพราะนั้นเราก็จะคำนึงถึงการใช้งานด้วย ไม่ใช่ คำนึงถึงหรือการผลิตอย่างเดียวนะฮะ โครงการของรัฐนะครับ ซึ่ง PEA เนี่ยมีส่วนร่วมไปอย่างมากเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ก็มีการเน้นการใช้พลังงานทดแทน มีการ เน้นการใช้พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่ง PEA ก็เป็น หน่วยงานหนึ่งซึ่งมีส่วนร่วมนะครับ ระหว่าง ทางกระทรวงพลังงานก็ดีทางการไฟฟ้าผลิตก็ดี หรือ PEA ก็ดีเนี่ยก็ทั้งสามหน่วยงานนี้ต้องร่วมมือกันนะครับ PEA จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ผู้ใช้บริการหรือผู้ประกอบการ จะมายื่นขอคำร้อง แล้วก็ทำงานสำรวจเบื้องต้น ซึ่งจะต้องให้ทางกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นผู้อนุมัติต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือกันทั้งสาม สามหน่วยงานนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือ PEA เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะให้มีการใช้ Green Technology ในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเรามี การใช้พลังงานที่สะอาดและก็ยั่งยืนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
เออแล้วสิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้จากการเข้าร่วมงานครั้งนี้จะจะได้รับทราบอะไรบ้าง
ผู้ร่วมงานก็จะได้ความรู้หลายอย่างนะครับ ทั้งในด้านการผลิตเราก็จะมีเทคโนโลยีใหม่มาให้ผู้ประกอบการได้ได้ศึกษาและเลือกใช้นะครับ รวมทั้งผู้ใช้บริการก็จะมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้พลังงานที่มันที่มันมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า การใช้หลอดไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพประหยัดแล้วก็ปลอดภัยนะครับครับ
ในปีนี้คือจริงๆแล้วงานของทางเทมก้าเราอะนะฮะก็คือจัดเป็นปีที่ สามสิบ แล้ว เพราะฉะนั้นโดยปกติในช่วงเวลาเนี้ยในระยะเวลานี้เนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงการก่อสร้างระบบวิศวกรรมเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีงานของเรา ซึ่งในปีนี้เนี่ยตัวลักษณะไฮไลท์ของเราก็คือสิ่งที่เราจะมีเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วก็คือ ปีนี้เนี่ยเราจะจัดรูปแบบการสัมมนาเป็นรูปแบบของฟอรัมโดยเราได้รับการเชิญนะครับได้ทำการเชิญผู้นายกสมาคมเหล่าวิชาชีพต่างๆทุกสมาคมนะครับแล้วก็วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยสภาวิศวกรรวมถึงสถาบันก่อสร้างแล้วก็สมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยเข้าร่วมฟอรัมคือลักษณะฟอรัมเนี่ยคือจะเป็นเอาเหล่านายกทั้งหมดมาร่วมในห้องซึ่งในห้องประชุมวันนี้เนี่ยก็จะมีแต่แต่ทางเหล่านายกสมาคมแล้วก็เลขาสมาคมเท่านั้นนะครับก็จะเหมือนลักษณะคล้ายๆการประชุมเอเปกหรือประชุมพวกอาเซียน summit ก็คือจะมีผู้นำสูงสุดของทุกๆองค์กรเข้ามาร่วมเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นปีแรกที่จะให้เกิดความความร่วมมือกันในระหว่างเราสมาคมวิชาชีพทางด้านวิศวกรรมทั้งหมดนี่คือจะเป็นไฮไลท์ที่แปลกใหม่กว่าทุกๆปีครับ